ครับหัวหน้า ไม่นานครับ ครับผม เดี๋ยวยังไงผมจะรีบไปเลยครับ ได้ได้ครับ ครับผม
เปิดประตู ช้าอยู่นั่นเนี่ย หลอกทุกงานอะ เฮ้ย ร้อนก็ร้อน
สวัสดีครับ
บ้านหายากมาก วนตั้งหลายรอบเนี่ย
ครับ ก็เดี๋ยวเดินชมดูตัวบ้านได้ตามสบายเลยนะครับ มีอะไรสอบถามผมได้เลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ ครับหัวหน้า แป๊บเดียวจริงๆครับ ครับผม ไม่นานครับ ครับผม ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงผมจะรีบไปเลยครับ ครับครับ เอ่อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ก็เรียบร้อยอะค่ะ แต่ว่า เดี๋ยวขอถามข้อมูลเพิ่มเติมสักหน่อยนะคะ คำถามแรกนะคะ บ้านหลังนี้กี่ปีแล้วคะ
อ๋อแค่
แล้วบ้านหลังนี้มีคนตายไหม ไม่สิ เอาทั้งหมู่บ้านเลยดีกว่า ทั้งโครงการเลย มีใครตายไหม ซอยเรา มีใครตายไหม เอายังไงคุณ จอดรถกี่คัน น้ำท่วมไหมกระเบื้องยี่ห้ออะไร ทาสีล่าสุดเมื่อไหร่ เพื่อนบ้านเป็นยังไง เสียงดังไหม หมาล่ะ หมาเห่าไหม หมาพันธุ์อะไร มีกี่ตัว ดุเปล่า แล้วจะกัดฉันไหมเนี่ย แล้วจะกัดฉันไหมเนี่ย
บ้านหลังนี้มีคนตายไหมตายไหม
จอดรถกี่คัน น้ำท่วมไหมกระเบื้องยี่ห้ออะไรทาสีล่าสุดเมื่อไหร่เพื่อนบ้านเป็นยังไงเสียงดังไหม
ไม่สิไม่เอาทั้งหมู่บ้านเลยดีกว่าทั้งโครงการเลยมีใครตายไหมซอยเรามีใครตายไหม
หมาล่ะ หมาเห่าไหม หมาพันธุ์อะไร
เอายังไงคุณ
มีกี่ตัว ดุเปล่า แล้วจะกัดฉันไหมเนี่ย
หากคุณอยากเป็นคนแรกที่อัปเดตข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆก่อนใคร ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆมากมาย ส่งตรงถึงหน้าจอคุณ อย่าลืมครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตาม Bangkok Asset เราไม่อยากให้คุณพลาดบ้านคุ้มๆทุกหลังจริงๆครับ